บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคม บริษัทในกลุ่มไทยเบเวอเรจอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับรางวัล การอนุรักษ์และฟื้นฟูแม่น้ำดีเยี่ยม จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ในโครงการ อุตสาหกรรมรวมใจพักรักแม่น้ำ โดยถือเป็นโรงงานต้นแบบรักน้ำที่ดี ในการบำบัดน้ำเสียจากกระบวนการผลิต
ประสิทธิภาพน้ำของเราก่อนที่จะปล่อยออกไป ในคลองเนี่ยค่ะเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของบริษัทแล้วสามารถปล่อยไปให้ชุมชนรอบๆข้างนำไปใช้กับการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เราจะมีการเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ หลังจาก จบการบำบัดแล้วนะครับผม แล้วก็ยังมีการออกไปเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ จากคลองสาธารณะนะครับ ที่ทางบริษัทได้ระบายน้ำทิ้งลงไปนะครับผมวิเคราะห์คุณภาพนะครับ สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ แล้วก็แจ้งผลนะครับ ให้ทางหน่วยงานวิศวกรรมทราบนะครับ เพื่อคอยเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะนะครับ
ด้วยระบบบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพ นอกจากไม่เป็นภัยกับสิ่งแวดล้อม ยังเกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยรอบอีกด้วย
มันก็ ดีหลายเรื่องนะมันก็เอาน้ำมาใช้ประโยชน์ได้ด้านเกี่ยวกับปลูกพืชผักสวนครัวอะไรนี่ได้หมด
ก็โอเคอยู่แล้วนะคะ ทางบริษัทที่เขาทำบำบัดน้ำหรืออะไรก็ชาวบ้านก็ได้ไปใช้ประโยชน์หลาย ๆ ด้านทำการประมงก็ได้ละเพราะว่าสัตว์ในก็มันก็หมุนเวียนอยู่ในนั้น ไหนจะเอาไปรดน้ำต้นไม้หลาย ๆ อย่าง ก็ใช้ในการดำรงชีวิตได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ไทยเบฟร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อมและฟื้นฟูแม่น้ำ พร้อมทั้งอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน